ตลาดมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะจัดกิจกรรมปีนเขาเข้าถ้ำจอมพลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและรวมไปถึงการจัดทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะที่บริเวณด้านหน้าถ้ำจอมพลได้มีกิจกรรมปีนเขาเข้าถ้ำจอมพลของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะซึ่งจัดขึ้นในงานฟื้นฟูการท่องเที่ยวปีนเขาเข้าถ้ำจอมพลเป็นงานที่สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดราชบุรีที่ต้องการฟื้นฟูการท่องเที่ยวทุกอำเภอให้คนไทยทั่วประเทศมาท่องเที่ยวที่ราชบุรีเพิ่มขึ้นซึ่งอำเภอจอมบึงมีศักยภาพกับการท่องเที่ยวหลายด้านทั้งแหล่งธรรมชาติที่สวยงามรากฐานทางวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนโดยเฉพาะถ้ำจอมพลเป็นแหล่งทางประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด การจัดงานดังกล่าวนั้นเป็นความร่วมมือกันของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงโดยมีนางวลัยรัตน์ทรัพย์คีรีเป็นประธานกรรมการทางนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอจอมบึงจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่มีผลการเรียนดีแต่แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเชิงสร้างสรรค์ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดด้วยและประเทศก็ยังมีส่วนในการที่จะได้รับการพัฒนาจากส่วนนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมปีนเขาเข้าถ้ำจอมพลทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยได้รับการสนับสนุนทีมงานจากทหารค่ายบุรฉัตรผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับวุฒิบัตรผู้พิชิตถ้ำจอมพลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมื่อพิชิตถึงยอดเขาได้สำเร็จค่ะ
เอาละฮะใกล้จะถึงแล้วครับ หาดูได้ อ่าสามฮะเด็ก